อาคารจอดรถโรงพยาบาลพิษณุโลกมักจะปิดไฟชั้นบนครับ นั่นหมายถึงว่าเวลาที่คุณจะไปเอารถชั้นบน คุณควรระวังตัวให้ดี สวัสดีครับ พบกับผมลมไทหล่มเช่นเคยครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องหลอนครับ เรื่องหลอนเกี่ยวกับโรงพยาบาลครับ ที่จอดรถโรงพยาบาลพิษณุโลกครับ ผู้ที่ไปประสบพบเจอกับเรื่องราวนี้ก็ได้เล่าไว้ว่า วันนั้นก็เป็นวันที่ญาติตัวเองป่วย แล้วพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องพิเศษ ส่วนตัวเราก็ไปถึงโรงพยาบาลประมาณ6 โมงเย็นเห็นจะได้ ที่จอดรถด้านหน้าของโรงพยาบาลมันก็เต็มไปหมด ส่วนที่จอดรถด้านหลังโรงพยาบาลแห่งนี้ มันก็เป็นที่จอดรถหลายชั้น คล้ายๆกับห้างสรรพสินค้า เราจำเป็นจะต้องวนรถขึ้นไปจอดตามชั้น หลายๆชั้น แล้วแต่จะมีที่ว่างให้จอด พอล้อของรถสัมผัสชั้นที่หนึ่งได้เพียงเท่านั้น เฮ้ย หรือว่าเราจะต้องเปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนจากเกียร์2มาเป็นเกียร์1ไม่อย่างนั้นรถอาจจะขึ้นไม่ไหวแน่ๆ ยังครับ ยังไม่ถึงจุดที่ต้องหลอนครับ ตอนที่ไปถึงที่จอดรถ ก็เป็นเวลาที่ยังไม่มืดมาก สามารถมองเห็นที่จอดรถ โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟรถและเปิดไฟอาคารเลย ลานจอดรถชั้นแรกเต็ม ผมก็ขับรถวนขึ้นไป วนขึ้นไป ชั้นที่2ก็ยังเต็มอีก แม่เจ้า วนอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะได้ที่จอดรถ ที่จอดรถของโรงพยาบาลจะอยู่ด้านหลังของโรงพยาบาลครับ ด้านล่างก็จะมีรปภ.อยู่ ส่วนบันไดจะอยู่กลางอาคารครับ เป็นบันไดทางเดินเล็กๆอยู่กลางอาคาร ด้านขวามือก็จะเป็นลิฟต์ครับ เป็นลิฟต์ของลานจอดรถครับ อยู่ด้านขวามือครับ แต่ที่จอดของโรงพยาบาลนี้ก็ยังอุ่นใจได้ครับ เพราะว่าด้านล่างก็ยังมีรปภ.นั่งอยู่ครับ ก็ไม่ได้สร้างความน่ากลัวเท่าไหร่ อย่างน้อยก็ยังมีน้ารปภ.อยู่ พอได้ที่จอดรถแล้วผมก็ไปหาญาติครับ ใช้เวลาในการเยี่ยมพอสมควรครับ เพราะว่ามันเป็นห้องพิเศษ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเขา ไม่มีใครมาเฝ้าครับ ก็เลยนั่งคุยและอยู่เป็นเพื่อนเขา จนเวลาถึง5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ครับ ก็เลยขอตัวญาติกลับบ้านครับ จากตึกผู้ป่วยมาหาลานจอดรถนั้น ก็เป็นระยะทางที่ไม่ไกลเท่าไหร่ เคาะซ้ำกำซัดเหมือนจะกลั่นแกล้งกันให้ได้ อาคารลานจอดรถ ด้านบนปิดไฟหมดครับ เปิดไฟไว้เพียงแค่ชั้นล่างครับ หรือว่าชั้นหนึ่งเพียงชั้นเดียว นอกนั้นปิดไฟหมดครับ มืดมากครับ ไม่สามารถที่จะมองเห็นรถได้เลยครับ ขณะนั้นก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม ใกล้ๆเวลาเที่ยงคืนได้ อ้าวเฮ้ย น้ารปภ.ไปไหนวะเนี่ย ตอนหัวค่ำยังเห็นแกนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะตอนนี้ไปไหนวะเนี่ย แล้วเหมือนเคาะซ้ำกำซัด ผมจำที่จอดไม่ได้ ชิบหายแล้วคราวนี้ จำชั้นไม่ได้อีกเว้ยเฮ้ย ตอนจอดรถไม่น่าเลยวะไม่น่าใจลอยเลยวะ มันอยู่ชั้นเท่าไหร่วะเนี่ย3หรือว่า4วะ มืดมากอะชั้นบนอะตั้งแต่ชั้น2ขึ้นไปอะชิบหายแล้ว พระก็ไม่ได้เอามาด้วย ไฟฉายก็ไม่มี จะใช้ไฟมือถือก็ไม่สว่างน้ารปภ.ก็ไม่อยู่ บรรลัยแล้วคราวนี้ ถ้าจะใช้บันไดกลางตัวตึก เดินขึ้นไป มืดมากครับ ไม่สามารถมองเห็นรถได้เลย ผมเลยตัดสินใจที่จะใช้ลิฟต์ เพื่อจะใช้ความสว่างของลิฟต์นี้ส่องหาตัวรถเรา เพราะในลิฟต์จะมีปุ่มเปิดประตูค้างไว้อยู่ เอาละใช้ไฟลิฟต์นี่ละวะส่องไป รถผมเป็นสีเทา น่าจะจอดอยู่แถวกลางๆของอาคาร ไม่ชั้น 3 ก็ชั้น 4 หรือว่าชั้น 5 เดี๋ยวเราเช็คที่ชั้น 3 ก่อน ลองเปิดลิฟต์ค้างไว้ดู ว่าไฟของลิฟต์นี้จะส่องสว่างได้ไกลถึงรถเราไหม พอลิฟต์เปิดเท่านั้นแหละครับ แม่เจ้า มันสว่างได้แค่นี้หรือวะเนี่ย ไฟของลิฟต์ขณะนั้น สามารถมองเห็นรถได้แค่2คันครับ ส่วนคันกลางๆที่รถจอดอยู่ ไม่สามารถมองเห็นตัวรถได้เลย จากนั้นก็คือกดลิฟต์ค้างไว้ แล้วใช้ไฟมือถือส่องไปหาตัวรถอีกที ชั้น 3 ก็ไม่เจอ บรรลัยแล้วคราวนี้ จากนั้นผมก็กดลิฟต์ขึ้นไปชั้น 4 แต่ชั้น 4 นี่แหละครับ ประตูของลิฟต์จากที่เคยเปิดแบบปกติ ประตูของลิฟต์เปิดช้ามาก เมื่อกี้มันยังเปิดดีๆอยู่นี่หว่าประตูลิฟต์ มาชั้น 4 ทำไมมันเปิดช้าวะเนี่ย หรือว่ากูจะเป็นผู้โชคดีวะ พอประตูของลิฟต์เปิดแบบช้าๆออกที่ชั้น 4 เลยลองโผล่หัวออกไปดูนอกตัวลิฟต์ก่อน เพื่อหยั่งเชิง ทันใดนั้นก็เห็นเหมือนกลุ่มคนกำลังวิ่งมาหาเรา ช่วงที่เขาวิ่งมาใกล้ๆ มองเห็นหน้าแบบชัดเจนมาก ตาของเขาเป็นสีแดง เหมือนคนโกรธแค้นอะไรมาสักอย่าง สัญชาตญาณของผมรู้เลยว่านี่ไม่ใช่คนแน่นอน สิ่งที่ทำได้ในตอนนั้นก็คือหลับตา พอตั้งสติได้ ผมก็เลยกดลิฟต์ลงมาชั้นหนึ่ง เวลานั้นลิฟต์จากชั้น 4 ไปชั้น 1 นี่ช้ามากครับ ผมก็กลับไปหาญาติ แล้วไปนอนกับญาติยันสว่างครับ ญาติก็ถามว่าทำไมไม่กลับบ้าน ผมก็เลยบอกไปว่ามันดึกแล้ว ขี้เกียจ ไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ญาติฟัง กลัวว่าญาติจะกลัวครับ ตอนเช้าสว่างแล้วค่อยเดินไปเอารถแล้วกลับบ้านครับ อาคารจอดรถโรงพยาบาลพิษณุโลก ทุกคนลองไปดูนะครับ เวลา 5 ทุ่มหรือว่าเที่ยงคืน มักจะปิดไฟชั้นบนครับ คุณควรระวังตัวให้ดี